เยี่ยมบ้านผ่านเมืองคือรายการสร้างสรรค์ อนุรักษ์ช่วยกันผู้คนธรรมชาติเราต้องดูแล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมยุบขานดัสกรครับ
ผมดามดัสกรครับ
ในรายการเยี่ยมบ้านผ่านเมืองครับผม
โอ้โหรายการนี้
<laughs> เป็นไงครับ
จะต้องไปเที่ยวไปเยี่ยมกัน
ไป
หลายๆจังหวัดเลยใช่ไหม
ทั่วประเทศเลยพี่
เหรอโอ้โหดีมากดีใจมากเลยที่ได้มาร่วมงานนี้นะครับ
โอ้โห เป็นไงครับ
ก็อยากจะไปเที่ยวไงคือไปเที่ยวทุกที่แต่วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราใช่ไหม
ฉะเชิงเทราครับพี่
อ่า เนี่ยนะด้านหลังเห็นไหม
นี่ไงข้างหลังโอ้โห้
อ่า โอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
สวยงาม นี่ฮะ
สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ใช่ครับ
ของจังหวัดฉะเชิงเทรา
จังหวัด ฉะเชิงเทราครับพี่
อ่า แล้วหลังจากนี้ เรา
ครับ
จะไปเยี่ยมที่ไหนกันอีกอ่ะ
อ้าวเราก็ต้องไป มาเยี่ยมเมืองแล้วเราก็ต้องไปพบกับใคร พ่อเมืองนะครับ
ก็ผู้ว่าราชการจังหวัด
ผู้ว่าราชการจังหวัดพี่
โอ้โห ระวังอย่าตลก
เป็นไง แม่ผู้ว่าต้องไปคุยกับท่านผู้ว่าหน่อยเป็นไงพี่
ครับ โอ้ดีสิครับดีสิครับ
ถามไทยหน่อย ว่าฉะเชิงเทราเนี่ยแหมธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเราต้องอนุรักษ์ไว้นะครับพี่ใช่ไหม
ครับครับ บ้านเมืองต่างๆเนี่ยเราจะพบกับ
ครับผม
หลายอย่างที่เราจะต้องพบเจอ
อ้าวสวัสดีครับโอ้โห
อ่า
อ้าว
ว้า
อ้าว
โอ้โ
อ้าว
เฮ้ยมาทำอะไรกันเนี่ยทำอะไร
ห ว่าผมมารอ
อ่านั่งนั่งนั่ง
แหม
มาทำ
นั่งนั่ง
เชิญนั่งก่อน
อะไร
นั่งนั่งเดี๋ยว
แหมนั่งคุยกันจะเปิดรายการไง
ผมจะเดินผ่านไปพอดีผมนึกว่า
อ่า
ถ่ายหนังกันผมก็
เปิดรายการเยี่ยมบ้านผ่านเมืองครับ
ไม่ใช่ไม่ อ่าอ่าอ่า
รายการอะไร
เยี่ยมบ้านผ่านเมือง
เยี่ยมบ้านผ่านเมืองเชิญนั่งครับ
โอ
เชิญนั่งก่อนครับ
้
เชิญ
มา
ดีมากเลยเนี่ยจะได้
นั่งก่อนเชิญนั่งเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้คนมาท่องเที่ยวประเทศไทยกันเยอะ
ใช่ครับ
นะเดี๋ยว
ๆยามนี้ไม่ต้องไปเที่ยวเมืองนอกมันไปไม่ได้
นั่นนะสิครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวกล้องไม่เห็นเดี๋ยวกล้องไม่เห็น
นั่งก่อนครับนั่งคุยกันก่อนแหม
ทำไมอ่ะทำไมต้องนั่งด้วยล่ะ
อย่างเงี้ยผม
อ่า
เนี่ยดูสิ
ต้องนั่งกันตรงนี้ อ่า
ทำอย่างนี้ดีนี่นั่ง
ดีไหมครับ
หนูนั่ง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 ด้วยกัน
แต่ทำแบบนั้นเนี่ยก็ดีใช่ไหมไม่ยอมไปอ่ะ
วันนั้นน่ะ โอ้โหที่นี่มันเป็นเมืองประวัติศาสตร์นะเนี่ยนะเป็นเมืองหน้าท่าด่านที่จะ
แหมมัน ใช่ครับ
ถึงคงถึงค้าอะไรใครจะมาเข้ากรุงเทพเข้าประเทศไทยสมัยนั้นน่ะ
เหรอครับ เหรอครับ
ใช่
ต้องมาแวะที่นี่ก่อน
ครับ
โอ้โห
สมพงษ์สำเภาจีนอะไรมามัน
อืม
ที่นี่มันเจริญมาก่อนนะ
โอ้โห
ใช่ใช่
แล้วก็พวกคุณก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากนะถือว่ามีส่วนร่วมในการ
ครับ ขอบคุณครับนะ
ทำให้ประโยชน์กับประเทศชาติประเทศมากเลยยามที่
ใช่
ครับ
หนังก็ไม่ยังไม่มีละครก็ยังไม่มี
ไม่มีฮะไม่มีไม่มี
เราก็ปฏิบัติตัวอย่างเงี้ยดีแล้วเป็นคนของประชาชนก็ต้องช่วยเหลือประชาชน
ครับ ใช่ครับพี่ โอ้โห
ดีไหม
ดีสิครับ
แม่พี่ฤทธิ์ทำ
โอ้โหเยี่ยมมาก
เรา
เซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ย
เลยนี่ผมรู้ว่าคุณมาอย่างนี้ผมก็มาร่วมด้วยเลย
โอ้โห
เพราะถือว่า
เนี่ย
เรามันวงการเดียวกัน
ใช่ใช่
ครับผม แล้ว
ผม
นะ
พี่ฤทธิ์ครับขอโทษครับฉะเชิงเทรานี่พี่ฤทธิ์รู้ประวัติดีเลยเหรอครับเป็นยังไง้
โอ ยแต่ก่อนนี้เนี่ยเขาเรียกเมืองแปดริ้ว
อ๋อแปดริ้ว
คุณเห็นสะพานนี้ไหมเนี่ย
ครับเห็นครับ
แต่ก่อนนี้ไม่มีสะพานนะ
อ้าว
ไม่มีสะพานคนจะไปจันทบุรีไประยองเนี่ยเขามาข้ามแพกันมันเป็นรถได้เข้าไปใน้แพแล้วข้ามไปฝั่งโน้น
โอ โอ้โห นี่
อ๋อ
ไม่มีสะพานสมัยนั้นน่ะ
ครับ ครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราขอจบเบรกนี้ก่อนนะครับจากรายการเยี่ยมบ้านผ่านเมืองช่วงนี้ครับพบกันช่วงหน้าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ดามครับสวัสดีครับพี่ฤทธิ์สวัสดีพี่ยุคคานครับสามท่านเลยครับวันนี้ผมในนามของพี่น้องชาวฉะเชิงเทราชาวแปดริ้วนะครับดีใจที่รายการเยี่ยมบ้านผ่านเมืองแวะมา ที่จังหวัดฉะเชิงเทราหรือแปดริ้วของเรานะครับ ต้องเรียนว่าฉะเชิงเทราเราหรือแปดริ้วเนี่ย ชื่อบอกอยู่แล้วครับว่าเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ แปดริ้วนี่หมายถึงว่าปลาของเราเนี่ยตัวใหญ่บ้างแล้วไม่ได้แปดริ้ว ในลำน้ำบางปะกงเนี่ยนะครับก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดฉะเชิงเทรา พูดถึงจังหวัดฉะเชิงเทราสิ่งสำคัญที่จะต้อง พี่น้องรู้จักกันดีแล้วก็มาเยี่ยมเยียน ก็คือมากราบไหว้หลวงพ่อโสธร นะครับมาขอพรขอความเป็นสิริมงคล หลวงพ่อโสธรก็จะเป็นสถานที่ที่คิดว่าถ้าใครที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ มาแปดริ้วมาฉะเชิงเทราแล้วไม่มาไหว้หลวงพ่อโสธรยังมาไม่ถึง นะครับความเป็นมาของจังหวัดเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ของเรานะครับแต่ชื่อเดิมของเราเนี่ยฉะเชิงเทราเนี่ย ยังเป็นชื่อเขมรนะครับแปลว่า คลองลึกก็คือแม่น้ำบางปะกงที่กว้างและลึกนะครับก็ยังแนะนำให้ท่านเที่ยวชมเมืองเก่า เมืองเก่าของเรานะครับเป็นเมืองที่สร้างมาเป็นร้อยปีนะครับจะเป็นเขตเมืองเก่าได้รับการ อนุรักษ์ให้เป็นเมืองเก่า นะครับมีสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศาลากลางหลังเก่า สวยงามมากอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง
ครับอยากจะกราบเรียนขอความรู้ว่าวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ย ความเป็นมาเนี่ย ท่านมาจากไหนครับ
หลวงพ่อโสธรเนี่ยนะครับความเป็นมาที่เล่าขานกันนะครับว่าท่านเนี่ยลอยน้ำมาเมื่อ200กว่าปี แล้วก็ชาวบ้านก็อัญเชิญขึ้นมาก็ไม่ขึ้นทำพิธีที่หน้าวัดหงส์ วัดหงส์ก็คือวัด โสธรวรามวรวิหารขณะนี้นะครับแต่ก่อนเดิมชื่อวัดหงส์ก็ทำพิธีขอ เทวดาฟ้าดินแล้วก็ขอหลวงพ่อให้มาเป็นสิริมงคลให้กับบ้านเมืองเราท่านก็ขึ้นก็ฉุดขึ้นมาได้
เห็นบอกว่าถ่ายภาพออกมาไม่ติดจริงหรือเปล่าครับ
ก็มีคำเล่าขานคือตำนานเกี่ยวกับหลวงพ่อโสธรเนี่ยยาวนานมากแต่ผมเรียนว่า หลายคนเนี่ยมีความเลื่อมใสมากเช่นลูกเจ็บป่วย เลี้ยงแล้วเลี้ยงยากทำท่าไม่รอดก็บางคนโบราณก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครเอาลูกมาถวายเป็นลูกหลวงพ่อ กลับไปก็หายป่วย ก็ปกติเติบโตมาร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองทุกคน แล้วก็บางคนก็ไม่มีลูก ก็มากราบไหว้บนบานขอลูกกลับไปก็มีลูกลูกออกมาก็เป็นลูกหลวงพ่อเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะครับน่าจะเป็นพระที่มีคนมากราบไหว้มากที่สุดในประเทศไทย
ขอเรียนถามท่านนิดนึงว่าจะถามว่าต้นน้ำบางปะกงเนี่ยมันมาอย่างไงครับ
ต้นแม่น้ำบางปะกงเป็นการรวมกันระหว่างแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ กับแม่น้ำนครนายกไหลมาสองเป็นเหมือนง่ามหนังสติ๊กนะครับไหลมารวมกันที่ ตรง อำเภอบ้านสร้างแล้วก็เริ่มเรียกว่าแม่น้ำบางปะกงมา
ท่านคิดว่าเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยมี โครงการอนุรักษ์ธรรมชาติ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมยังไงบ้างครับท่าน
เรื่องอนุรักษ์ธรรมชาติเรื่องของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต้องเรียนว่า ผมเรียนว่าขณะนี้ป่าชายเลนของปากแม่น้ำบางปะกงสมบูรณ์มากนะครับกุ้งหอยปูปลาเนี่ยได้เกิดได้อาศัยอยู่ที่นี่นะครับ ถือว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นมากของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มาช่วยกันอนุรักษ์ พื้นที่ป่าชายเลนของเรา นอกจากนี้แล้วนะครับ ป่าไม้ทางด้านทิศตะวันออกของจังหวัดเรา เราเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในเขตป่ารอยต่อ5จังหวัดนะครับมี ฉะเชิงเทรานะครับ สระแก้วชลบุรีจันทบุรีระยอง5จังหวัดนี้มีผืนป่ารอยต่อขนาดใหญ่ขอบคุณทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับที่ได้มาช่วยทำให้ เมืองฉะเชิงเทราของเราเนี่ยเป็นเมืองที่ สามารถจัดการขยะได้ นะครับได้ดีขึ้นนะครับผมยังไม่อยากจะเรียกว่าสมบูรณ์แบบแต่ว่าดีขึ้นป่าชายเลนของเราเนี่ยนะครับถือว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้ให้ความอนุเคราะห์กับชาวฉะเชิงเทรามากและผมอยากถือโอกาสนี้เชิญชวนท่านผู้ชมนะครับแวะมาเที่ยวฉะเชิงเทราของเรานะครับมาเยี่ยมมาเยือนมาดูความมิตรจิตมิตรใจของพี่น้องชาวแปดริ้วของเรานะครับแล้วท่านจะทั้งอิ่มบุญและอิ่มท้องอิ่มอกอิ่มใจกลับบ้านไปทั้งนั้นนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีคร
สัวัสดี
บสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ท่านดร.ฤทธิ์ลือชาครับ
ครับ
ไหนลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยสิครับ
อ๋อตรงนี้นะ
ตรงนี้เนี่ยคือ
ตรงนี้ก็คือจังหวัดฉะเชิงเทราปัจจุบันสมัยก่อนเนี่ยเป็นป้อมเมืองโบราณแต่ก่อนเมืองเขาอยู่ข้างในเนี่ย
เหรอครับ
เป็น มณฑลบุรพาปราจีนบุรี ก็มีสี่เมืองมี
โอ้
อืม
พนมสารคามนครนายก
เออ
แล้วก็ปราจีนบุรี
ครับ
เอามาตั้งอยู่ที่นี่เขาเรียกว่ามณฑล ปราจีนบุรี
โอ้โห
นะครับ
อ๋อ
ตรงนี้อยู่ริมน้ำ
อย่างนี้ ครับ
บางปะกงพอดี
มาตั้งแต่สมัย
รัชกาลที่2ที่3ต้นรัตนโกสินทร์
โอ
แล้ว
โอ้โ
้
ก็
หนี่
ห่างจาก หลวงพ่อพุทธโสธร
ครับผม
ปราสาทของ
อ๋อ
วัด
โบสถ์โบสถ์โบสถ์
พุทธโสธรโบสถ์
ครับผม ครับผม
ครับก็ตรงนี้ ยามเย็นๆเดือนตุลาอย่างนี้น้ำจะเต็มฝั่งพอดีคนจะมาเดินเล่นกันเต็มหมดตรงนี้เป็นทำเล่
โอ้โห แม
แลนด์มาร์คที่สวยที่สุดของ
โอ้โห
จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
มา
ผมมาเมื่อก่อนที่นี่ไม่มีอะไรเลยนะเหมือนทางผ่านพูดตรงๆเพราะว่า สุดท้ายผมก็มา คือจบชีวิตที่นี่
จบชีวิตได้เหรอ
ฮะ
มาจบ
ยังไงพี่
<laughs> ไม่ใช่จบชีวิต
ชีวิตความเป็นโสด
โอ
โอ
<laughs> ถึงตอ้น
้แล้ว
ผมใจหายเลย
ไม่
ผมนึกว่าคุยกับผีจบชีวิตแล้ว
ใจหายผมหายใจเลยหมดเลย
หายใจหมดเอ้ย
เฮ้ย
<laughs> ผมเห็นหน้าคุณแล้วผมสับสนน่ะ
บ้า ชอบ
เพราะคุณ
ใช่นี่หน้าผมไม่สวยนี่
ครับผม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะทำไมในจอหนังทำไมดุกันเหลือเกินนะฮะสองคนเนี่ย
ก็จะบอกไงแล้วว่า
เป็นไงครับ
การทำอารมณ์ให้ สนุกสดชื่นอยู่
เบิกบาน
มันป้องกันโรคได้
โอ
ใช่
อย่าไป
้ย
ใช่ใช่
เครียดอย่าไปเครียดนะครับ
ใช่
แนะนำท่านผู้ชมหน่อยสิครับเนี่ย
คุณผู้ชมครับหนึ่งในทำให้เป็นโรคเป็นอะไรอยู่ทุกวันเนี่ยคือความเครียด
ทำยังไง ครับ
ความเครียด
ใช่เลย
ใช่
เพราะฉะนั้นเราอยากมีชีวิต
ใช่
อยู่นานๆเราต้องขยันหายใจไว้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เหรอครับ โอ
เราต้อง
้ ไม่เครียด
ไม่เครียดไม่เครียด
เนี่ยสำคัญมากครับตรงนี้
สำคัญมากครับ
ไม่ต้องไปกินยากินหยุกอะไรให้มัน
ไม่ต้องยาก็คือการออกกำลังกาย
อ๋อเป็นยาวิเศษ
ยาเนี่ยมันเป็น กินเข้าไปแล้วมันไปทำลายตับต้องกินอาหารเป็นยาไม่ใช่ยาเป็นอาหาร
โอ้โหนั่นด็อกเตอร์ฤทธิ์นี่มีความรู้
ต้องกินนี่แหละกิน
อ้าวเนี่ยนี่คือด็อกเตอร์
นี่ดูดิอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยดูดิยัง
62
โอ้โหย
เป็นไง แล้วท่านล่ะครับ
ทำไมโกหกเก่งอย่างนี้
ท่านด็อกเตอร์เท่าไหร่ครับบอกท่านผู้ชมหน่อย
อายุผมเนี่ยก็เป็นน้องเขาปีหนึ่ง
ครับ เหรอครับ
อายุตอนนี้ครบ75 ปีครับ
แข็งแรง
นี่เขาแก่กว่าผมปีหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ โอ้โห
ปีหนึ่งแต่ว่าสุขภาพเขาดีกว่าผมเยอะเลย
ดีครับดีครับดี
ครับ ก็
ก็
ต้องออกกำลังกายไว้
ออกกำลังกายไว้ดีที่สุดเลย
เออ
เดี๋ยว
นี่ออกกำลังกายมั่งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ออกเลยมันงานผมยังตัดไม่ไหวกิเลสงานเยอะมากเลยอะ
โอ้ กิเลสนี่ออกทางอื่นใช่ไหม
ไม่ใช่กิเลสคือความอยาก
โอ้
ใช่ครับ
ความอยากจะทำงานอยากจะหาเงินอยากอะไรยังตัดไม่ขาดเลย
ท่าน โอ้โห ท่านดรครับเดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อกันเนี่ยรู้สึกว่าแหม
อ่า
ก็เอาคันนี้
มัน กำลังสนุกครับ
ขอปิดเบรก
ท่าน ผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาต3คนเราขอปิดเบรกก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ เท่านี้ก่อนนะครับ
เยี่ยมบ้าน ผ่านเมื
ชื่อสุภาวดีแพทยากุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อหมูเป็นมัคคุเทศก์ที่นี่ค่ะ ก็ที่นี่นะคะก็เมื่อก่อนนะคะเราสร้างที่นี่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ สร้างในปีพ.ศ. 2449 นะคะในสมัยที่กรมขุนมรุพงศ์สิริพัฒน์นะคะเป็นสมุหเทศาภิบาลที่นี่
นะครับ
นะคะก็อยู่ที่นี่ทั้งหมดพระองค์ก็อยู่ทั้งหมด 12 ปีด้วยกัน แล้วก็มาสร้างบ้านพักข้าราชการหลังแรกของจังหวัดฉะเชิงเทราที่นี่ค่ะ
ครับ
กำหนดขอบเขต เป็นเมืองเก่าเมืองหนึ่งนะครับ ตามที่มีคณะกรรมการเขาเรียกคณะกรรมการอนุรักษ์เมืองเก่า
ครับ
และกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งจะทำในเรื่องของแผนเมืองต่างๆที่มีประวัติศาสตร์เป็นมายาวนานขณะนี้ได้มีการศึกษาและกำหนดขอบเป็นร่างขอบเขตไปแล้ว
ครับ
ว่าเมืองเก่าฉะเชิงเทราตรงนี้ซึ่งมีอายุเก่าแก่และมีสิ่งที่เป็นโบราณสถานหลายแห่ง ตั้งแต่บริเวณตึกสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ซึ่งปัจจุบัน
ครับ
ก็ใช้งานอยู่นะครับจนมามีคูป้อมคูเมืองเก่าซึ่งก็คงจะเห็นจากภาพแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มาถึงบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่เชื่อมต่อกันจากบริเวณเมืองเก่ามาตลาดเก่าแล้วก็มาที่ สถานที่ที่เป็นที่ตั้งของเจ้าเมืองเก่า ก็จะเป็นพื้นที่ที่ถูกอนุรักษ์
ครับ
ให้เป็นเมืองเก่าซึ่งจะมีการดูแลมีการทำแผนดูแลเพื่อให้เมืองเก่านี้มีเสน่ห์เป็นเมืองที่มีความน่าสนใจให้คนเข้ามาศึกษาและเรียนรู้นะครับทั้งเรื่องของชีวิตทั้งเรื่องของ
ครับ ใช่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 
การดูแลสิ่งแวดล้อม
ครับ
ทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่าที่เราหวงแหนแล้วก็ดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องเพื่อคุณภาพชีวิตของคนฉะเชิงเทราและพื้นที่ใกล้เคียงทั่วๆไปนะครับครับผม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
ครับเดี๋ยวเชิญมัคคุเทศก์นำพาไปชมนะครับ
ใช่ครับพี่เทพ
ห้องนี้นะคะก็เป็นภาพเก่าเล่าเรื่องค่ะ เป็นภาพตั้งแต่อดีตของจังหวัดฉะเชิงเทรา
เป็น ห้องนี้นะ
ใช่ค่ะ เราจะเป็นภาพเป็นห้องหลังจากที่เราเปลี่ยนจากบ้านผู้ว่าบ้านพักข้าราชการนะคะเป็นพิพิธภัณฑ์
ใช่ครับ
เราก็มีภาพเก่าของเมืองฉะเชิงเทรามาจัดแสดงที่นี่ สถานที่ที่สำคัญแล้วก็การดำเนินชีวิตของชาวแปดริ้ว ใช่ค่ะ พิธี แห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำทางบกตั้งแต่อดีตภาพเก่าๆที่เราได้ขอความอนุเคราะห์มาจัดแสดงที่นี่ก็จะอยู่ที่ห้องนี้ทั้งหมดใช่ค่ะ
อืม
ส่วนนี้เป็นห้องอะไรครับ
ห้องนี้นะคะเป็นเราตั้งชื่อว่าเจ้าเมืองเรืองนามค่ะในห้องนี้ก็จะจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติ
ครับ
รายนามรายพระนามของสมุหเทศาภิบาลในรัชกาลที่ 5 ด้วย
ครับ ครับ
นะคะ นอกจากนี้พอเปลี่ยนการปกครองปัจจุบันแล้วก็เป็นรายนามและพระนามของท่านผู้ว่าตั้งแต่คนแรกจนถึงท่านผู้ว่าคนปัจจุบันนั่นเองค่ะ
ดูครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีโต๊ะทำงานของท่านผู้ว่าที่เราสามารถให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนั่งถ่ายรูปได้ นักเรียนนักศึกษาเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมานั่งถ่ายรูปได้ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีการปกครองของเมืองฉะเชิงเทราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วย เดี๋ยวเราเชิญขึ้นไปชั้น2กันเลยนะคะ
ครับผม
น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ข้างบนนะคะห้องที่บอกก่อนหน้านี้นะคะก็คือห้องนี้ค่ะห้องพรมสีแดงนะคะเราจะเรียกกันว่าห้องพรมสีแดงนะคะแต่ว่าตามจริงก็คือเป็นห้องประทับแรมนั่นเอง
เหรอครับ เหรอครับ
นะคะแต่ก็คือให้น้องๆที่มานักเรียนมาดูก็ให้ความสนใจ
ครับ
ว่าเป็นห้องพรมแดงนะคะห้องนี้ก็คืออย่างที่หนูบอกก็คือเป็นห้องประทับแรมของรัชกาลที่5นะคะที่พระองค์เสด็จมาทั้งครั้งที่2นะคะแล้วก็ ประทับแรมที่ห้องนี้
ครับ
แล้วก็พระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมลายพระหัตถ์ไว้ให้ที่ใต้ฉัตรเก้าชั้น เข้ามาข้างใน ห้องนี้เราก็เป็นแต่เรื่องราวอะค่ะทั้งหมดเป็นของในหลวงรัชกาลที่5ทั้งหมดเพราะว่าเราไม่สามารถเอาไปไว้ในห้องพรมแดงได้ค่ะ
อืม
เราก็เลยเอามาไว้ในห้องนี้เพื่อ ง่ายต่อการศึกษาข้อมูลด้วย ทั้งหมด3ครั้งที่พระองค์เสด็จมาที่นี่
สามครั้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ3ครั้งแต่ครั้งที่2ที่พระองค์เสด็จมาประทับแรมก็คือเป็นครั้งที่2ครั้งแรกท่านมาเพื่อที่จะมาดูการเปิดการทำประตูระบายน้ำ
อืม
ทางท่าไข่ค่ะมา
ท่าไข่
ใช่ค่ะมาทางคลองแสนแสบมาทางเรือ
ตรงนั้นท่าไข่
เหรอครับ
ค่ะส่วนครั้งที่2ก็คือมาทางรถไฟขบวนพิเศษเพื่อที่จะมาเปิดชุมทางรถไฟฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ
อืม
ส่วนครั้งที่3ก็คือมาทางเรือพระที่นั่งมาทางอ่าวไทย
อืม
มาทางแม่น้ำบางปะกงค่ะเพื่อที่จะไปเยี่ยม
ครับ
แหล่งโบราณคดีของมณฑลปราจีนบุรีค่ะไปทางจังหวัดปราจีนบุรีนครนายกแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆมาถึงจังหวัดฉะเชิงเทรา
อืม ครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะเกี่ยวเนื่องกัน
ที่พระมหากษัตริย์เสด็จหลายครั้งนะครับ
ใช่ค่ะ
เยี่ยม
เยี่ยมบ้านผ่านเมือง
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมบ้าน ผ่านเมือง
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการเยี่ยมบ้านผ่านเมือง ในช่วงทำกินบนถิ่นเมือง วันนี้เรามาอยู่ที่ฉะเชิงเทรา เราได้เชิญพี่สดใสรุ่งโพธิ์ทอง นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ได้มาเยี่ยมเยือนที่ฉะเชิงเทรานะครับ ในช่วงทำกินบนถิ่นเมือง กับร้านมัทุรสนะครับเป็นร้านเก่าแก่ ของที่ฉะเชิงเทราเดี๋ยวเราจะไปคุยกับท่าน สดใสนะครับว่าพี่สดใสเนี่ยเขา เป็นคนที่แต่งเพลงรักจางที่บางปะกงดูซิเขาจะพูดว่าอะไรกัน ไปฟังด้วยกันครับ
สวัสดีครับผมสดใสรุ่งโพธิ์ทองครับ ก็ดีใจวันนี้มีโอกาสมาเจอเจ้าของบ้านตัวจริงของฉะเชิงเทรา แต่ว่าใครๆก็ไม่รู้หรอกครับใครๆก็คิดว่าผมเนี่ยเป็นลูกหลวงพ่อโสธรเป็นเด็กฉะเชิงเทราเพราะว่าผมเกิดจากเพลงรักจางที่บางปะกง ด้วยสมัยที่ผมมีชื่อเสียงเริ่มมีชื่อเสียงตั้ง วงดนตรีตั้งแต่ปี 14เรียนรามคำแหงผมก็ผ่านมาสงสัยเคยฟังเพลงบางปะกงลูกกรุงผมว่าเอ๊ะเพลง ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงทำไมเขามีลูกกรุงทำไมลูกทุ่งไม่มีบางปะกงทั้งที่พอผ่านไปปั๊บเนี่ย ขาไปเมื่อก่อนนี้ไม่มีประตูน้ำนะครับเวลาน้ำลงนี่ลงเห็นโคลนเลยแต่เวลาขึ้นมานี่ขึ้นจนท่วมตลิ่งเพราะฉะนั้นมันเลยมีความรู้สึกว่าบางปะกงเนี่ยน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง แล้วเลยไปเปรียบเทียบเป็นใจผู้หญิงแต่สุดท้ายแล้วก็ ขาดไม่ได้ก็คือ กราบไปถึงหลวงพ่อโสธร
ค่ะ
ซึ่งเป็นเสมือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนนับถือทั่วโลก
ประจำค่ะ
ประจำจังหวัดฉะเชิงเทราเราแต่ว่า
ใช่
ทั่วโลกรู้จักหมด
ค่ะ
ผมเองนี่ต้องฝากตัวเป็นลูกเลยอะเพราะว่าผมเกิดที่ รักจางที่บางปะกงที่เพลงนี้ด้วย
ใช่
นะครับผมมาทีไรผมจะต้องมายืนดูแม่น้ำบางปะกงตรงข้างวัดหลวงพ่อโสธร
ค่ะ
มองแล้วดูสะอาดสะอ้านครับแล้วก็ เขาจะรู้สึกว่า คนเรารักธรรมชาติเมื่อรักธรรมชาติธรรมชาติก็รักเรา
ค่ะ
เราก็อยู่กันมีความสุขสบายทุกคนอยู่สบายครับที่นี่ผมก็เลยมาฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานที่บางปะกงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ยันสมบัติงามสะอาดค่ะเป็นเจ้าของร้านมัทุรสเรือนแพค่ะ ก็วันนี้ดีใจมากค่ะ
ครับ
ที่ได้มีท่านสว ซึ่งธรรมดาแล้วก็เป็นแฟนเพลงของท่านมาตั้งแต่เริ่มแรกนานแล้ว
ครับ
นะคะ ก็ยังดูรายการติดตามท่านมาตลอดเลยแม้กระทั่งท่านตกน้ำก็ยังจำได้ค่ะ <laughs> แล้วท่านก็ดังตอนตกน้ำแหละค่ะท่าน ก็ดีใจด้วยนะคะ
FC แฟนคลับจริงๆ
ใช่ค่ะก็แม่น้ำบางปะกงสมัยก่อนก็ สะอาดเหมือนปัจจุบันนี้แหละค่ะ นะคะ
ในความรู้สึกก็คือสวยอยู่แล้วและที่สวยงามที่สุดก็คือว่า เป็นแม่น้ำสายสั้นๆที่ไม่ยาวมาก นักแต่งเพลงรุ่นครูบาอาจารย์เคยคุยกับผมว่าโอ้โห สดใสนายนี่แน่มาก ส่วนมากเขาจะแต่งเพลงเกี่ยวกับแม่น้ำเนี่ยเขาจะเลือกแม่น้ำที่ยาวๆอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แม่น้ำโขงอย่างนี้
ค่ะ
แม่น้ำมูลอย่างนี้
แม่น้ำปากน้ำโพ
ใช่แล้ว แม่น้ำบางปะกงเนี่ยเป็นแม่น้ำสั้นๆแต่ผมสามารถจะบรรยายขึ้นมาไม่รู้ฮะจะด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะด้วยหลวงพ่อโสธรดลใจ
ขนาด คุณเพ็ญศรีร้อง
ใช่ใช่
ยังพ่อสู้คุณไม่ได้
นั่นน่ะ
ท่านสวไม่ได้นะคะคุณเพ็ญศรีร้องนะคะ
มันก็ <laughs> มันมีการกลั่นกรองแล้วมันแต่งด้วยใจจริงๆแล้วเรามีความรู้สึกว่าพอเราแต่งออกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะด้วยใจใช่ใช่ค่ะ
แทนที่บางปะกงจะรู้จักแค่ในฉะเชิงเทรามันรู้จักไปทั่วประเทศ
แต่ว่าเสียไปนิดเดียว
ครับ
รักจางที่บางปะกง
รักจางมันช้ำใจอะช้ำใจคือลูกทุ่งสมัยนั้นน่ะ
<laughs> ไม่ทราบว่ามารักสาวแปดริ้วหรือเปล่าอะ
<laughs> ลูกทุ่งสมัยนั้นน่ะเพลงต้องให้เศร้าเข้าไว้
เศร้าอะ เร้าใจ
มีความผิดหวังบ้างมากราบขอบารมีจากหลวงพ่อโสธรบ้างอะไรเงี้ยก็ถือว่า ประสบความสำเร็จด้วยผลงานเพลงรักจางที่บางปะกงเขาบอกว่าเพลงแจ้งเกิด ครับก็ถือว่า
ใช่ค่ะ ก็ดังจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
ทำให้คือเหมือนกับว่าเปรียบเทียบกันนะคะ ท่านตกน้ำท่านได้เป็นสว พอท่านมาร้องเพลงรักจางที่บางปะกงท่านก็ดังเป็นพลุเลย
ครับ
ก็งั้นเป็นคนที่เกิด ที่ฉะเชิงเทรานะคะ ขอเชิญ เรียน ทุกท่านนะคะ ถ้าท่านได้ชมเทปนี้แล้ว และบอกว่ามาจากรายการนี้นะคะงั้นลดให้ 10% จากร้านมัทุรสเรือนแพค่ะ ต้องบอกด้วยนะคะว่ามาจากรายการเยี่ยมบ้านผ่านเมือง
ครับ
โดยท่านสวสดใสค่ะ เป็นผู้นำมานะคะ
ขอบพระคุณมากครับ
แล้วก็เราจะให้ลดเปอร์เซ็นต์ 10% ค่ะ
แล้วย้ำอีกนิดหนึ่งครับอาหารอร่อยทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับโอ้อาหารเด็ดๆเนี่ยอย่าง แกงส้ม หน่อไม้เปรี้ยวเนี่ยโอ้โหหน่อไม้ดองเนี่ยนะ
หน่อไม้ดองนี่ดองเองนะคะ
โอ้ อร่อยมากอร่อยมาก
ค่ะ กำลังจะทำขออย.เนี่ยค่ะ
ใช่แล้วก็จะมีน้ำพริกโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
มัน
โดยเฉพาะข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
คิดถึงธรรมชาติแล้ว
ที่เป็น signature ของเรา
ครับครับ
นะคะ แล้วก็ของคาวก็เป็นพวกอาหาร แล้วก็ของหวานเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
ยังไงผ่านมาอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ นะฮะต้องมาที่นี่นะครับ
ครับท่านผู้ชมเยี่ยมบ้านผ่านเมือง สนุกมากครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปขึ้นเรือ เป็นยังไงครับ
เพราะฉะนั้นพื้นที่ซึ่งเดิมก็มีการทำลายมีการใช้ทรัพยากรป่าชายเลนเนี่ยไปทำฟืนทำอะไรบ้างก็มีการเสื่อมโทรมไปในเรื่องของไป
ครับ โอ้ครับ
ทำเรื่องอาการประมงอะไรบ้าง
ใช่
ก็จะต้องมีการฟื้นฟูขึ้นมา
บุกรุกครับ บุกรุกใช่ไหมฮะ
มันก็จะมีไม่ใช่ตรงนี้ก็มีการฟื้นฟูแล้วอันนี้
ฟื้นฟูแล้วใช่ไหม
เดิมเรื่องมีการเสื่อมโทรมลงไปก็จะมีการฟื้นฟูขึ้นมาซึ่งก็ปัจจุบันก็มีความสมบูรณ์ขึ้น
และที่ครอบนี่แหละฮะคุณสวง
นะครับ ก็มีกิจกรรมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยแล้วก็ได้ดูแลแล้วก็
ชาวบ้าน ครับ
ส่วนหนึ่งก็ให้ชาวบ้านเนี่ยมาร่วมกิจกรรมในการ
มาร่วมด้วยเหรอ
มีกิจกรรมในการดูแล
ชาวบ้านมาร่วมด้วย
นะครับเดี๋ยวก็จะให้เชิญคุณสุรชัยเนี่ยได้เล่าว่ากิจกรรมที่ทางกรมโดยสำนักทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งที่2ดูแลนี่มีกิจกรรมที่ทำกับชุมชนยังไง
อ่า สุรชัย ใช่ใช่
ก็
เชิญครับ
พื้นที่เนี้ยก็จะเป็นพื้นที่อนุรักษ์พื้นที่ทั้งป่าชายเลนอีกพื้นที่หนึ่งของอำเภอบางปะกงนะครับ
ครับ
แล้วก็พื้นที่นี้ก็จะร่วมกับชุมชนที่เป็นอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลที่ทางกรมได้รับสมัครมาเนี่ยครับก็ช่วยดูแลด้วยก็คือเป็นการดูแลพื้นที่ทรัพยากรหน้าบ้านตัวเองครับก็จะมีการ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ตรงเนี้ยทางกรมก็สนับสนุนเรื่องของการอนุรักษ์ป่าชายเลนปลูกป่าแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารปูแสม
ธนาคารปูแสม
ใช่ครับเพราะว่าพื้นที่เนี้ยพื้นที่ป่าชายเลนจะเป็นพื้นที่ที่ปูแสมแล้วก็ปูทะเลอาศัยอยู่ ครับ
อืม
ก็เลยร่วมกับชาวบ้านแล้วก็เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลดูแลพื้นที่ตรงนี้นะครับดูแล
และสำลิดผลดีไหมสำเร็จผลดีไหม
ก็สำเร็จผลดีครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ตอนนี้ก็คือเป็นพื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลที่จะออกไปทะเลข้างนอกนะครับ
เดี๋ยวเราจะลงเรือกันใช่ไหมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะดูป่าไปดูปากแม่น้ำครับ
ไปดูความเป็นอยู่ของ ชาวบ้านสองข้างนะฮะ
ครับ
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 อยากจะไปดูแล้ว
สวยมากเลยนะ
สวยไหมครับพี่ธรรมชาติไหมครับ เราต้องอนุรักษ์ไว้ใช่ไหมพี่ ครับผม
มีคอนโดปูแสมด้วยนะ
มีคนดูปูสแหมด้วยนะครับพี่โอ้โห
มีหลายอย่างวันนี้ให้ชม
สวัสดีลูกสวัสดีไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ระวังนะลูกนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออยังแข็งแรงดีนี่
ก็
นั่งได้เลยป่ะครับ
<laughs> จำได้นะ
เท่าไหร่แล้ว70เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ถามพี่ก็ได้จะเท่าไหร่
80แล้วมั้ง
ถามพี่ก็75แล้ว <laughs>
ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
ก็อันนี้ก็เป็นบริเวณที่ต่อเนื่องจากป่าชายเลนนะครับอันนี้ก็เป็นบริเวณที่เป็นแม่น้ำบางปะกงซึ่งอันนี้ก็จะใกล้จะถึงปากแม่น้ำแล้ว
อ๋อ
ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรสัตว์น้ำมาก
จะถามเรื่องปลาโลมา
แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งคนนิยมตอนนี้ก็มีคนนิยมมาดู
คนนิยมมาดูใช่ไหม
ปลาวาฬบูด้า หรือปลา
ปลาวาฬบูด้า
วาฬสีชมพู
ครับ
แล้วก็มีปลาโลมาหัวบาทด้วย
ครับ
ซึ่ง
โลมาหัวบาท
โลมา
หัวบาทจะมีสองชนิดที่ใช้มาเล่นน้ำแล้วก็มาหาปลา
มีปลาวาฬด้วยเหรอปลาวาฬอะไรนะ
ปลาวาฬ
สีชมพู
ปลาโลมา
ปลาโลมา
ปลาโลมานะ
ปลาโลมา
โอ้โหนี่ถ้าเราไม่ได้มาเราก็ไม่รู้นะพี่นะ
ใช่
เดี๋ยวทีนี้เราจะเข้าไปดูอีกหนึ่งพื้นที่แหล่งอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลก็คือ
สัตว์ใหญ่
ครับผม
ที่เขาเรียกว่าเกาะนก
ขอนกเหรอ
ครับซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งในจังหวัดที่มีเกาะ
ครับ
ในจังหวัดแถบชายทะเลอ่าวไทยตอนบนที่มีเกาะนอกจาก
ที่มีเกาะนะ
ใช่ครับอันนี้ก็คือเกาะนกเป็นแหล่งแต่เดิมเป็นแหล่งอาศัยของ
ครับ
นกทะเลนกน้ำต่างๆก็จะมาอาศัยทำรังขยายพันธุ์
ครับ ครับผม
ครับ
มันมีความสำคัญยังไง
โอ้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญมากนะครับเพราะในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยเรามีพื้นที่ชายทะเลซึ่งเป็นเกาะอยู่แห่งเดียว
เหรอครับ เหรอครับ
นะครับแล้วเกาะนี้ก็เป็นเกาะที่ มีความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ทั้งในเรื่องของพันธุ์สัตว์และพันธุ์พืช อันนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของต้นไม้
ครับผม
ซึ่งเป็นไม้ป่าชายเลนนะครับเป็นพวกสมพวกโกงกางอะไรพวกนี้นะมีไม้ที่เป็นไม้
ครับผม
น้ำกร่อยนะฮะ
ก็ใครที่สนใจที่จะมาท่องเที่ยวบริเวณพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือเกาะนก
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าในเมืองไว้สำหรับให้ศึกษา
ครับผม ครับ
เกี่ยวกับป่าชายเลน
ครับ
ทรัพยากรทางทะเล
ครับ
ครับ
ที่อยู่บริเวณริมฝั่งรวม
นี่อยู่ในเขตอำเภอเมืองเลยใช่ไหมครับ
อืม
ไปบางปะกง
อยู่ในเขตอำเภอบางปะกง
บางปะกง
บางปะกง
อ่า
อืม
อำเภอเมืองบางปะกง อ่
ครับผม
ซึ่งเหมือนกับสถานที่พักผ่อนแล้วก็มาเรียนรู้ธรรมชาติ
า ครับครับ
อ่าฮะ
นะไปไว้ประชาชนทั่วไปเข้ามาได้แต่ขณะนี้ก็อยู่ในช่วงที่มีการปรับปรุงเพราะฉะนั้นก็จะยังไม่เปิดให้คนเข้ามามาก
ใช่ครับ ครับผม ครับ
อ่า
ต่อไปก็ต้องมีการปรับปรุงแล้วก็จะทำให้คนได้เข้ามาใช้
เออ
อ๋อ
บริการได้อย่างปลอดภัยด้วยนะครับ
นี่ผมก็มาที่นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะ
ครับ
ใช่ครับ
มาร่วมรายการกับคุณยุบขานเขาเนี่ย
ครั้งแรก ครับผม
ก็ถือว่าได้มาเที่ยวนะได้มาดูมาเห็น
ต้องขอขอบคุณทีมงานเยี่ยมบ้านผ่านเมืองด้วยกันแล้วกัน
ครับ
ครับขอบคุณทางรายการครับที่ให้ความสำคัญ
รายการเยี่ยมบ้านผ่านเมืองก็พวกเราทุกคนนะ
ครับ
ครับ
ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมธรรมชาติอนุรักษ์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในประเทศไทยเราเนี่ย
เป็นสมบัติของประเทศ
ก็คือเป็นสมบัติของ ของประเทศไทยเราเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ต้องดูแล
ใช่ครับ
ครับใช่ครับ
ใช่
ต้อง
ซึ่งพื้นที่อย่างนี้มันจะมีความสำคัญมาก
ให้อยู่
สำหรับ
ชาติ
แหล่งอาหารเนาะ
สืบต่อไป
ป่าน้ำ
ใช่ครับ
จนถึงลูกและหลานเรา
อากาศ ไม้เขาลำเนาไพร
ครับครับ
สิ่งที่ดีงามต่างมีอยู่ทั่วไทย อนุรักษ์เอาไว้ เราจะไป เยี่ยมเยือน เยี่ยมบ้าน ผ่านเมือง เยี่ยมบ้าน ผ่าน เมือง เยี่ยมบ้าน ผ่านเมือง เยี่ยมบ้าน ผ่าน เมือง